ครับมโนครับตอนนี้อยู่สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ครับ ตอนนี้ก็ดูหลายอย่างนะครับ มาถึงจิงโจ้ แคะครับวอลลาบี้ เห็นไหมครับเห็นตูดไหมครับ ก็น่ามาฮะใครว่างก็มากันครับที่ ซาฟารีเวิลด์นะฮะมีสัตว์เยอะแยะเลย เดี๋ยวผมถ่ายเยอะๆให้ดูมีหลายตอน ก็ติดตามกันแล้วกันนะครับใน อ่า YouTube ผมนะครับ อันนี้เป็นนกครับ อันนี้เขาเรียกว่านก scarlet ibis ครับ เป็นนกที่สวยมากครับ สีสดนะครับ อยู่แถวทวีปอเมริกาใต้ครับ ก็วันนี้ก็คงทั้งวันนะอยู่ในสวนสัตว์ ผู้คนก็เยอะแยะครับ นี่คือฟลามิงโก้ครับ ก็สวยดีครับฟลามิงโก้ มากับเด็กแว่นสีตา ดูเขาร้องอะ อ๋อมีนกด้วยรูปนกด้วย โอเคครับหอมปากหอมคอครับมโนกนกกครับ